เฉลิมพระชนมพรรษา ราชินี ดลดิถี สิริสวัสดิ์ นิรัตติสัย เฉลิมพระยศ ปรากฏ ก้องเกริกไกร เฉลิมพระนาม เฉลิมชัย ถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายจิรวัฒน์สินชัย ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหารและทรัพยากรบุคคล พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นักศึกษาและศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรัง